คลิปนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศสวยๆ ยามเย็นที่ภูตะลึงคาเฟ่ จังหวัดนครนายกค่ะ
บรรยากาศภายในภูตะลึงคาเฟ่นะครับ ก็มีการนำเอา เครื่องบินจำลองนะครับ มาให้นักท่องเที่ยวได้ดูนะครับ บรรยากาศก็เป็นคาเฟ่เชิงเขานะครับ
ข้างหลังจะเป็นโซนเขานะคะ
ด้านหน้าเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่เลยนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ฝนตกนะคะ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญชมบรรยากาศรอบๆ
เรา เรา เรามาตอนกี่โมงนะครับ
ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ดูบรรยากาศสิคะ นู่นเขาตรงนู้นหมอกเต็มเลยค่ะ
นะครับมีหมอกเต็มเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับ
อันนี้ผู้ร่วมทริปของเราค่ะ
อันนี้ครอบครัวผมนะครับครอบครัวโอรินะครับ อันนี้คุณแม่นะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ทานทานขนมไหมจ๊ะ มีกาแฟด้วยนะคะ
ดูสิครับ
ค่ะ
อันนี้ขนมนะครับของทางร้านนะครับภูตะลึงคาเฟ่นะครับ นะครับ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
นู่นนะครับ บรรยากาศเชิงเขาเนาะ
นู่น
นะครับ จะมีเมฆลอยต่ำมากเลยครับ
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเขานะคะ เห็นหมอกนะคะ สวยมากเลยค่ะ โอ้ ดูรอบๆ
มีซุ้มนะครับให้นั่ง รับประทานนะครับกาแฟขนมนะครับ
ค่ะ อยากให้เห็นใกล้ๆจังเลยนู่น หมอกสวยมากเลยอะค่ะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นเขานะคะ เนี่ยค่ะ นู่นดูโซนนู้นสิคะ ข้างหลังนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ นี่ค่ะ
เปิดไฟแล้วครับ
โอ้ สวยแล้วค่ะ เปิดไฟเริ่มสวยแล้วค่ะ
ทางร้านนะครับก็มีทั้งขนมนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆรวมทั้งกาแฟนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในกันนะครับ จัดได้สวยงามมากเลยครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศในร้านกันนะคะ
มีมุมทำเลถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ นะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับก็มีรูปวาดนะครับก็มีมุมนั่ง ต่างๆนะครับ ให้รับชมบรรยากาศนะครับหลังที่เป็นภูเขานะครับ นะครับมีมุมถ่ายรูปด้วย นะครับนี่การใช้กระสอบนะครับ สิครับ ว้าว ดูสิครับมีมุมถ่ายรูปสวยๆทั้งนั้นเลยเก๋ๆด้วย โอ้โหที่นั่งจักรพรรดิเลยครับ นะครับมีที่วางเจลล้างมือนะครับ นะครับอันนี้คือขนมนะครับของทางร้านนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยครับ โอเคครับ ชาเขียวมะนาวของทางร้าน อืมน่าทานมากเลยครับ
คลิปนี้เราก็พามาชมภูตะลึงคาเฟ่ คาเฟ่เปิดใหม่ที่นครนายกกันนะคะ มาเก็บภาพวิวสวยๆ มาฝากกันนะคะ ท่านใดที่ว่างมาเที่ยวนครนายกก็ลองมาเที่ยวชมกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย